ครับ มาดูสูตรที่สี่กันนะครับสูตรที่สี่ก็คือเป็นสูตรบำรุงผิวนะครับจะเป็นสูตรแอปเปิลแดงหนึ่งลูกกับแครอทแล้วก็สับปะรดนะครับแครอทก็อยู่ที่อัตราส่วนเลยครับก็ สูตรนี้นะครับก็จะมีมีความเขาเรียกว่าอะไรฮะ ความหวานความหอมของแครอทแล้วก็สับปะรดค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าเราจะใช้เป็นปริมาณเท่าไหร่ต้องการแครอทมากกว่าแอปเปิลหรือสับปะรดมากกว่าสับปะรดเราจะมีอัตราส่วนพอประมาณเลยนะครับเพราะสับปะรดปกติโดยปกติเราใช้สับปะรดอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ครึ่งลูกครับปกติคือทุกสูตรเลยแอปเปิลแดงเราใช้ประมาณครึ่งลูกหนึ่งลูกแครอทก็หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับสับปะรดก็ครึ่งลูกก็จำง่ายๆครับสับปะรดมันเปรี้ยวก็ครึ่งลูกพอแอปเปิลก็ลูกมันใหญ่ก็ครึ่งลูกพอส่วนพวกแครอทอะจำเลยว่าเราใช้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนั่นเองนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรบำรุงผิว ดื่มง่ายนะครับทานง่ายมันก็ต้อง ค่อยๆศึกษาดูนะครับว่าเรา เราชอบรสชาติแบบไหนแล้วเราก็ค่อยเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ สูตรที่ห้าสูตรนี้เป็นช่วยเป็นสูตรที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะครับเป็นแอปเปิลแดง เป็นสูตรแอปเปิลแดงหนึ่งลูกนะครับสับปะรดนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบกรัมแล้วก็ส้มหนึ่งลูกนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกปริมาณของสัดส่วนเท่าไหร่อันนี้ก็ไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับเพียงแค่ว่าเป็นสัดส่วนให้ดูว่าเราชอบเปรี้ยวชอบหวานแค่ไหนยังไงนะครับแต่ละส่วนที่ที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ก็คือสับปะรดกับส้มนะครับก็ช่วยได้เยอะเลย แล้วส่วนนี้ก็เป็นช่วยสุดลดไขมันในเลือดลดคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นก็ศึกษาให้ดีนะครับว่าเรา สามารถทำน้ำออกมาได้รสชาติประมาณไหนในแต่ส่วนที่เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าบางสูตรก็จะมีจะมีจำนวนกรัมให้ชัดเจนแต่บางสูตรก็จะมีปริมาณกรัมไม่ได้บอกไว้นะครับเพื่อให้นักศึกษาได้เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้ลองกลับไปทำดูว่าอัตราส่วนที่เราทำมาเนี่ยถ้าคล้ายๆกับสูตรที่ผ่านมาจะปรับเปลี่ยนประมาณแค่ไหนให้ได้น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ สูตรที่หกเนี่ยเป็นสูตรที่บำรุงสายตาก็คือเน้นแครอทส้มสับปะรด ฝรั่งแล้วก็สับปะรดนะครับอัตราส่วนก็ตามนี้เลยนะครับแครอทแปดสิบกรัมส้มหกสิบห้ากรัมฝรั่งแปดสิบกรัมแล้วก็สับปะรดหกสิบกรัมรวมแล้วจะได้น้ำที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรพอดีเลยครับผมครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็ ค่อนข้างดื่มง่ายและสำคัญคือช่วยดูแลสายตาด้วยดื่มบ่อยดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของแครอทกินมาทานทุกวันมากๆก็อาจจะมีผลต่อร่างกายมากนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็จะสามารถช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยทำให้เราสดชื่นแบบกระหายได้นะครับและที่สำคัญคือมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับสูตรนี้นะ สับปะรดก็หอมหวานอยู่นะครับส่วนสูตรที่เจ็ดก็เป็นสูตรที่แนะนำเหมือนกันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเดียวที่มีเซเลอรี่แล้วก็มีฝรั่งสับปะรดแอปเปิลเขียวนะครับซึ่งเซเลอรี่เนี่ยก็ก็เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ก็ต้องหาซื้อในห้างสรรพสินค้าเนาะก็ใช้ไม่เยอะครับใช้ไม่เยอะก็ต้องล้างเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาสู่เข้าเครื่องเข้าในเครื่องนะครับเซเลอรี่สี่สิบกรัมฝรั่งหกสิบกรัมสับปะรดแปดสิบกรัมแล้วก็แอปเปิลเขียวหกสิบห้ากรัมนะครับ เราก็ต้องมาดูกันว่าเราใช้อัตราส่วนพวกนี้มันเพียงพอไหมสำหรับการดื่มหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เซเลอรี่เราสามารถทำได้หลายครั้งมากเลยนะครับหนึ่งกรัมเนี่ยจำไม่ได้ว่าหนึ่งกรัมประมาณสัก สี่สิบหกสิบ บาทประมาณจำไม่ได้นะครับก็ก็สามารถแบ่งออกมาได้หลายหลายครั้งเลยนะครับฝรั่งเราก็เลือกเป็นฝรั่งกิมจูแล้วก็เอาเมล็ดออกก่อนให้เรียบร้อยนะครับเปลือกก็ไม่ต้องปอกก็ได้นะครับเพราะวิตามินวิตามินก็อยู่ในเปลือกด้วยแต่ถ้าเราไม่ต้องการกินที่เป็นกินดินของฝรั่งอะไรพวกนี้เราก็ปอกเปลือกก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการทำคร่าวๆในในในทั้งหมดนี้เราก็แค่หยิบทุกอย่างใส่ไปในเครื่องเราแล้วก็แยกแยกกากออกมาเป็นสกัดเย็นนะครับ สูตรที่แปดนะครับสูตรที่แปดเป็นรสสูตรลดความดันโลหิตและชะลอวัยด้วยนะครับสูตรนี้เป็นบีทรูทสิบกรัมแครอทแปดสิบกรัมแอปเปิลแดงหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็มะนาวห้าลิตรมะนาวมะนาวนิดเดียวพอนะครับเพราะเรามาบีบใส่ทีหลังนะครับอัตราส่วนถ้าเกินห้าเกินสิบมิลลิลิตรไปจะเปรี้ยวเกินไปนะครับบีทรูทแครอทแอปเปิลพวกนี้ก็ก็ได้รสชาติที่บอกไปทางเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามควบคุมให้มันให้ให้มันดื่มง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบางตัวอย่างเช่นบีทรูทเนี้ยหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะไม่ชอบไม่ชอบทานไม่ชอบดื่มด้วยกลิ่นของมันอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นสไตล์แครอทนั่นแหละครับคล้ายกันแต่ว่ามันก็จะมีสีสันที่อีกแบบหนึ่งเลยนะครับสีแดงชัดเจนเลยเพราะเราก็ต้องต้องดูวิเคราะห์ให้ดีว่าเราจะใช้อัตราส่วนนี้มันเพียงพอไหมมันใช้ได้ไหมนะครับ อ่า ส่วนมาสูตรที่เก้านะครับสูตรสุดท้ายสูตรที่เก้าเนี่ยเป็นสูตรลดความดันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเดียวที่ใช้ขิงนะครับห้ากรัมเซเลอรี่ห้าสิบกรัมแอปเปิลแดงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็สับปะรดหนึ่งร้อยกรัมนะครับสูตรนี้จะมีเซเลอรี่เหมือนเหมือนสูตรเมื่อกี้เลยเนาะแต่สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ใส่ขิงด้วยสูตรนี้อร่อยนะครับอร่อยมากเลยนะครับเพราะแต่ว่าโดยความที่เซเลอรี่มันก็แพงอยู่ขิงก็ต้มอย่าให้มัน เผ็ดเกินไปนะครับ เพราะมันจะทำให้รสชาติกลบหมดทุกอย่าง เราต้องการแค่กลิ่นของขิงเท่านั้นนะครับ เราไม่ต้องการกลิ่นเยอะ มันก็ต้องดูว่าเราใช้ขิงอ่อนขิงแก่ด้วยนะครับแล้วขิงก็เป็นช่วยตัวลดความดันโลหิตลดไขมันเส้นเลือดด้วย พวกนี้เราต้องค่อยๆศึกษากันว่าในตัวที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายเรายังไง มันมีผลต่อกันเองไหม ค่อยๆวิเคราะห์ค่อยศึกษาดูนะครับ ทั้งหมดนี้คือเก้าสูตรที่จะให้กลับไปลองทำกันที่บ้านนะครับ ว่ามีสูตรไหนที่พอจะทำเองได้บ้าง หรือสามารถจะมิกซ์ส่วนผสมต่างๆอื่นๆได้อีกไหมนะครับ ก็จะให้เวลาประมาณสักสองอาทิตย์เนาะในการทำกันแล้วลองลองออกแบบสูตรมาให้อาจารย์ลองดูให้ผู้บรรยายลองเช็คดูว่าสูตรที่ได้มาเนี่ยนะครับ รสชาติเป็นยังไง สีสันเป็นยังไง ใช้ได้ไหม ทั้งเก้าสูตรนี้จะเป็นกรอบเก้าสูตรเป็นกรอบไปให้นะครับ ว่าเก้าสูตรนี้อร่อยแน่นอนอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าผู้เรียนจะดัดแปลงหรือว่าต้องการทำให้สูตรออกมาให้เป็นรสชาติยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆงั้นฝากไว้นะครับสำหรับสำหรับในสูตรเก้าสูตรนี้นะครับ